สุดบังเอิญเลขแปะโรงสีตรงแม่ตะเคียนเข้าฝัน งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ใกล้วันที่ สิบหก สิงหาคม หกสาม เข้ามาทุกทีแล้ว เพื่อนๆได้เลขในดวงใจไว้เสี่ยงโชคกันแล้วหรือยังคะ คลิปนี้ป้าป๊ะก็มีอีกแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สืบเนื่องจากแม่ตะเคียนที่ได้ขุดพบเมื่อปีที่แล้ว ในคลองหลังวัดศรีอุทุมพร หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองกด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อวัดหลวงพ่อจ้อย ซึ่งพระในวัดและชาวบ้านได้มีการทำพิธีอัญเชิญ แม่ตะเคียนขึ้นจากคลอง และนำไปไว้ที่ข้างคลองหลังวัด โดยแม่ตะเคียนนี้เป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ มีความยาวประมาณ สองพัน เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร เมื่องวดที่ผ่านมา หนึ่ง สิงหาคม หกสาม ก็มีสาธุชนคนรักตัวเลขมากราบไหว้ขอพร ขอเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคกัน ก็ปรากฏว่าถูกรางวัลกันค่ะ และเมื่อต้นเดือนสิงหาคมนี้เอง แม่ตะเคียนได้มาเข้าฝันพระวัดหลวงพ่อจ้อยว่า อยากเข้ามาอยู่ในวัดเพื่อปฏิบัติธรรม ทางพระและคณะกรรมการวัดจึงมีมติเห็นพ้องต้องกันว่า จะทำการอัญเชิญแม่ตะเคียนเข้ามาอยู่ภายในวัด โดยจะทำพิธีบวงสรวงและอัญเชิญแม่ตะเคียน ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม หกสาม นี้ และสำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสาม นี้ สาธุชนคนรักตัวเลขก็ไม่พลาดที่จะมากราบไหว้ขอพรขอเลขเด็ด จากแม่ตะเคียนเพื่อนำไปเสี่ยงโชคกัน โดยเห็นเป็นเลข ห้า ศูนย์ ชัดๆเน้นๆเลยค่ะ ห้า ศูนย์ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันนะคะ สำหรับวัดหลวงพ่อจ้อยเนี่ยป้าป๊ะก็มีโอกาสได้ไปกราบสรีระหลวงพ่อจ้อยที่ใส่ไว้ในโลงแก้ว รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในวัดมาก็ สองถึงสาม ครั้งแล้วค่ะ ตอนที่ป้าป๊ะไปท่านมัคทายกได้เล่าให้ฟังว่ามีคนดวงเฮงมากราบขอพรหลวงพ่อจ้อย และเห็นเลขปรากฏที่สรีระหลวงพ่อ จึงนำเลขที่เห็นเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เสี่ยงโชค ก็ปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่งเต็มๆเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่อยู่แถวนครสวรรค์หรือมีโอกาสได้ไปแถวนั้น อย่าลืมหาโอกาสแวะไปกราบขอพรหลวงพ่อจ้อยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกันนะคะ รวมทั้งแม่ตะเคียนด้วยค่ะ โดยระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก สิงหาคม หกสาม ที่จะถึงนี้ ทางวัดก็จะมีการจัดงานต่างๆขึ้น วันที่ สิบสี่ สิงหาคม มีการทำพิธีบวงสรวงและแห่รับพระสามพี่น้อง แม่ศรีมณีทองและแม่ตะเคียน ส่วนวันที่ สิบห้า สิบหก สิงหาคม มีการจัดงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่หลวงพ่อจ้อย ยังยังไม่หมดค่ะเพื่อนๆ สุดบังเอิญจริงๆค่ะ ก็สืบเนื่องจากวันที่ เก้า สิงหาคม หกสาม ที่ผ่านมา ณ วัดสว่างอารมณ์ แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ได้มีสาววัย สามสิบเอ็ด ปี เดินทางมาแก้บน โดยได้นำข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัมจำนวน ห้า ถุง และไข่ไก่จำนวน ห้า แผง มาถวายให้เซียนแปะโรงสี เพราะก่อนหน้านี้สาวคนดังกล่าวได้มาขอพรในเรื่องหน้าที่การงาน ซึ่งก็ประสบความสำเร็จตามที่ขอไว้ วันนี้จึงเดินทางมาพร้อมกับพี่สาวเพื่อนำของแก้บนมาถวาย และแน่นอนค่ะเพื่อนๆ พี่สาวที่ร่วมเดินทางมาด้วยก็ไม่รอช้า ที่จะจุดธูปเพื่อขอพรขอโชคขอลาภจากเซียนแปะโรงสี ทันใดนั้นหลังจากขอพรเสร็จ ก็ได้หยิบตะคองมาเขย่า แล้วล้วงลูกปิงปองออกมาทั้งหมด สาม ครั้ง ชัดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ช่างบังเอิญจริงๆค่ะ เลข ห้า ศูนย์ ก็ไปตรงกับเลขเด็ดที่คอหวยได้ขอจากแม่ตะเคียนหลังวัดหลวงพ่อจ้อยไว้ นอกจากนี้เลข ห้า ก็ยังไปตรงกับจำนวนของข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัมจำนวน ห้า ถุง และไข่ไก่จำนวน ห้า แผง ที่สาวคนดังกล่าวได้นำมาถวาย ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะคะ เลข ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าห้า ก็สวยอยู่นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ